เอาละครับผมมารับชมครับคู่ปิดท้ายรายการครับ อรรถพลกับหวังอยู่ครับ อาจารย์กติกาปิยวงศ์ครับทำหน้าที่ผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่ที่3ครับ ก็เรียกได้ว่า เป็นอีกหนึ่งกรรมการที่ว่ามากด้วยคำชมนะครับผมยศพัฒน์ครับทางด้านของอาจารย์กติกาปิยวงศ์ครับสำหรับเรื่องการเซฟ นักกีฬาครับ แม่ได้คำชมมาอย่างล้นหลามครับทางด้านของอาจารย์กติกาปิยวงศ์ครับ นี่ครับรวบในครับอรรถพล ดูครับหมัด 1-2 ผลักออกไปครับหวังอยู่ เนี่ยแลกหมัดครับ เดี๋ยวหมัดขวาหมัดซ้ายครับทางด้านของอรรถพล เตะซ้ายกลับคืนครับหวังอยู่มีซ้ายก้านคอแตะมานิดนึงครับทางด้านของอรรถพล เอาละครับมาดูวงในครับมาแลกกันคนละเข่าครับอาจารย์กติกาจับแยกมา กอดคอครับตีเข่าขวาครับอรรถพล เดี๋ยวตีเข่าขวาครับอรรถพล ตีเข่าขวาครับ มีเตะซ้ายล่างครับทางด้านของหวังอยู่ อรรถพลว่าไงครับมาดูครับมีสายตาหลอกล่อแทงเข่าขวาครับ ยังกอดไว้อยู่ครับแหมแต่ว่าแกผลักออกไปครับทางด้านของหวังอยู่ เนี่ยครับกอดคอดื้อๆเลยครับทางด้านของอรรถพลครับตีได้หรือเปล่ามาชิงตีก่อนครับ หวังอยู่
悬念，Winner 布诺布克萨尔，南方胜。